ชูยี่
ขยะจากตระกูลเล็กๆกล้ามาที่นี่จริงๆ
เธอ
ทำไม นายอยากต่อยฉันเหรอ ฉันจะยืนอยู่ตรงนี้แล้วให้นายต่อย นายกล้าไหม
เธอ หลินหยิน ฉันต่อยเธอแล้ว เธอจะทำไร ชูยี่ กล้าดียังไง
นายต่อยฉัน นายรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร นายเป็นแค่ทาสประจำบ้านที่คนละนามสกุล และนายกล้าต่อยฉันจริงๆ
ถ้าเธอเห่าอีก ฉันไม่รังเกียจที่จะกระทืบเธอให้ตายเดี๋ยวนี้เลย และจะมีเรื่องให้นายประหลาดใจทีหลัง ส่วนจะเซอร์ไพรส์อะไรนั้น ฉันคิดว่านายน่าจะเดาออก คุณปู่คุณย่า ไปกันเถอะ
พี่ใหญ่ พี่ต้องทำเพื่อฉัน ชูยี่อวดดีเกินไปแล้ว
หนอย เขากล้าพูดหยาบคาย ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ก็ยังเต็มใจถูกตระกูลถังบังคับให้แต่งงาน ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แล้วไง นายทำได้แค่เชื่อฟังเราเท่านั้น และฉันจะเป็นประมุขตระกูลถังในอนาคต โถงจัดเลี้ยงหลัก คุณปู่ คุณพ่อ นั่งตรงนี้ก่อน ผมจะมาในภายหลัง
พี่ชาย พี่กำลังจะไปไหน
การแต่งงานเป็นของปลอม แต่ซองอั่งเปาเป็นของจริง ฉันจะไปเก็บซองอั่งเปา วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ